สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสินค้าประจำของทางร้านนะครับ มีสินค้าเข้ามาหลายคันพอดี ไม่มีเวลาออกคลิปให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับ วันนี้ก็มาออกให้ดูหน่อย มีหลายคันนะครับที่ยังไม่ได้ออกนะครับ ก็เอาคร่าวๆก่อนคันคันนี้นะครับ เป็นอีแตนหกล้อนะครับ เป็นอีแตนหกล้อชั้นสี่หน้าห้านะครับ <coughs> เครื่องเป็นเครื่อง อี อาร์ พันห้านะครับ สิบแปดแรงนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ หกล้อนะครับหกล้อ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คานหน้าก็เป็นคานของหกล้อ เพลาก็เป็นเพลาหกล้อชั้นสี่หน้าห้านะครับ ห้าเกียร์หกเกียร์ถอยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น โครงสร้างของเหล็ก มีแต่เหล็กทั้งนั้นนะครับคันนี้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เครื่อง อี อาร์ พันห้า สิบแปดแรงนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือมาทดลองขับได้นะครับ ที่ ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี นะครับรถเครื่องดี นะครับ เกียร์มีหลุดอยู่เกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ เกียร์สี่แต่ว่าเกียร์ห้าไม่หลุดนะครับ มีมีหลุดอยู่เกียร์เดียวเกียร์สี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มี slow นะครับ ไม่มี slow นะครับแปดหมื่นห้าแต่เครื่องเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องใหญ่ เครื่อง อี อาร์ พันห้านะครับ เครื่องใหญ่ นะครับ ก็ขนสบายสบายนะครับ ขนอ้อยขนมันนี่ห้าตันหกตัน ได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ นะครับ เบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับ สภาพยางนะครับ สภาพยางยางสวยอยู่ อยู่ห้าเส้นนะครับ นะครับ เพลาเป็นเพลาร้อยนะครับ เป็นเพลาร้อย นะครับ พื้นไม่มีผุนะครับ กระบะไม่มีผุ นะครับ รถยังใช้งานอยู่นะครับ รถใช้งานอยู่ทุกวัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อไปเรามาดู สินค้ารายการอื่น บ้างนะครับเดี๋ยวเราฟังฟังเสียงฟังเสียงรถอีแตนก่อนนะครับ นะครับรถก็ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับใช้ใช้งานได้เลยนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีรถอีแตนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ นะครับ เสียงดังเสียงดังดีนะครับ แปดหมื่นห้าพัน พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ รถอีแตนคันนี้นะครับ ก่อนเรามาดูรายการอื่นนะครับดูรายการอื่นรอนะครับ มีหลายรายการนะครับวันนี้มีหลายรายการนะครับ พี่น้องมีหลายรายการมีรถเกี่ยวข้าวก็มี นะครับรถเกี่ยวข้าวรถไถ นะครับรถไถก็มีนะครับอุปกรณ์ก็มี นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีรถไถเข้ามาอีกคันหนึ่ง นะครับ นะครับสำหรับรถอีแตนก็ สำหรับคันนี้ก็ แปดหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถวิ่งดีนะครับ เบรกเบรกอยู่ดีด้วยนะครับคันหน้าใหญ่ นะครับ เพลาท้ายใหญ่นะครับ ต่อไปเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดี ซี หกสิบ นะครับ ดี ซี หกสิบ ตัวพาร์ทนะครับตัวปีห้าสี่นะครับ คันนี้นะครับ โดยสภาพโดยทั่วไปก็คือ รถก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทางร้านก็จะปรับสภาพให้อีกในบางจุดนะครับหรือจะ หรือลูกค้าจะเอาสภาพนี้เลยก็ได้นะครับก็มาคุยกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกค้านะครับอยากให้ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ทางร้านก็จะปรับให้นะครับก็ราคาก็มาคุยกันนะครับสภาพตู้นะครับ ตู้ดีนะครับตู้ดีนะครับ ตู้ดีเลยนะครับ ตะแกรงก็ไม่มีบางนะครับรถยังเพิ่งเกี่ยวข้าวมานะครับเพิ่งเกี่ยวข้าวนาปังมาคันนี้ นะครับ สีสันก็ สีเดิมนะครับสีเดิม รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ราคาเฉพาะตัวรถนะครับราคาเฉพาะตัวรถ ยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่น้องอยากได้เทรลเลอร์ด้วยนะครับเทรลเลอร์เราก็มีนะครับ อยากได้เทรลเลอร์ เอาไปด้วยก็มีนะครับ เทรลเลอร์ก็จะเพิ่มอีกอยู่ สองหมื่นหกพัน นะครับสำหรับเทรลเลอร์นะครับ สภาพโดยทั่วไปก็ ถือว่าผ่านอยู่นะครับก็เดี๋ยวเช็ค เช็คอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิว การทำงานให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาสำหรับตัวรถอย่างเดียวก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดเป็นเทรลเลอร์ก็จะเป็นเทรลเลอร์ตัวนี้นะครับพี่น้องอยากได้เทรลเลอร์ด้วย ก็ได้นะครับเทรลเลอร์ตัวนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับสำหรับเทรลเลอร์ตัวนี้ นะครับ รายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้เลย รถไถ สี่สิบห้า คันนี้นะครับรถไถ สี่สิบห้า คันนี้ เอ่อตอนนี้คือเราเก็บสภาพ ระบบโฟนะครับมีเฟืองบางตัว เอ่อที่รูดเรากำลังเช็คอยู่ว่าตัวไหนที่รูดนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดี นะครับเครื่องดีเกียร์ดีก็จะเช็คแค่ จุดจุดรั่วซึมเรา เราเช็คให้ด้วยนะครับเช็คจุดรั่วซึมคันหน้าให้ด้วยแล้วก็เราก็จะเช็คชุดระบบโฟวินนะครับให้มันทำงานให้มันปกตินะครับระบบไฟเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับคันนี้นี่มาพร้อมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ สามชิ้นนะครับ อุปกรณ์ใบดันผานพวน โรตารี่นะครับ เป็นตัวนี้เลยโรตารี่หนึ่งแปดศูนย์นะครับโรตารี่ตาช้างตัวนี้เลยหนึ่งแปดศูนย์นะครับ นี่เลยใบสวยใบเต็มนะครับโรตารี่ตัวนี้ นะครับ โรตารี่เป็นโรตารี่ตัวนี้นะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ต่อไปผานผานก็จะเป็นของตัวนี้ นะครับเป็นผานตัวนี้นะครับ เป็นผานของตัวนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่สองแสน สองหมื่นห้าพันบาทนะครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องอยากได้ผานตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่สองแสนห้าพันนะครับตัวนี้ มีผานให้เลือกอยู่สองตัวนะครับตัวนี้เป็นสองสี่หกนะครับผานตัวนี้เป็นสองสี่หกนะครับเป็นผานของสี่เจ็ดถ้าอยากถ้าถ้าอยากได้ผานตัวนี้ก็ สองแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการตัวอื่นบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็เอาดู ripper ก่อนนะครับ ripper ตัวนี้นะครับ ripper ตัวนี้เป็น ripper ของรุ่น L นะครับเป็น ripper สี่ขาตัดรากฝังปุ๋ยนะครับตัดรากฝังปุ๋ย ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้พร้อมใช้งาน ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สำหรับ ripper ตัวนี้พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพามาดูตัวอีก อีกตัว นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่แรงนะครับยี่สิบสี่แรง ยี่สิบสี่แรงคันนี้นะครับยี่สิบสี่แรงคันนี้นี่ วันนี้ได้อุปกรณ์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าเป็น ครับเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับอุปกรณ์พ่วงต่อพ่วง ของรุ่นยี่สิบสี่แรงเลยนะครับเป็นตัวตัวนี้นะครับแถมให้ด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แถมเครื่องตัดหญ้าให้ด้วยตัวหนึ่งนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่เมตรหกสิบนะครับ เมตรหกสิบตัวนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นะครับสำหรับโรตารี่ นะครับ สวยนะครับโรตารี่ตัวนี้สวยนะครับ สวยนะครับ นะครับก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ อยากได้ นะครับ อุปกรณ์การเกษตรนะครับรถแทรกเตอร์ นะครับ รถเกี่ยวข้าวรถอีแตนนะครับ ก็มาเลือกมาชมกันได้นะครับพรุ่งนี้มีรถไถเข้ามาอีกนะครับเป็นสามสิบหกแรงราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ สี่ชิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดกระดิ่งกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามแสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ